โอเคนะครับทุกคนผมมีเว็บดีๆนะครับเว็บ Violet นะครับทุกคนจะเป็นเว็บประมาณนี้เลยก็เว็บก็บอกว่าเป็นชื่อสีม่วงนะครับก็แบบน่ารักกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวเลยนะครับเห็นไหมทุกคนก็นะครับเว็บนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นเติมเว็บใหม่นะครับเปิดเว็บใหม่นั่นเองเติมเงินรับคูณสองเลยนะครับทุกราคานะครับถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทุกคนก็คือสิ้นเดือนกันเลยนะครับแล้วก็แบบเครดิตก็คือคูณสองสมมติเติมสามร้อยบาทก็จะได้หกร้อยบาทประมาณนี้แบบผมเลยนะครับรีบเติมนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมมีโค้ดมาแจกให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะเด้งขึ้นหน้าจอให้เลย นี่เลยนะครับก็จะเป็นโค้ดนะครับ God Gamer Free Spin นะครับทุกคนก็รีบกรอกเลยนะครับจำนวนจำกัดนะครับทุกคนก็สามร้อยคนนะครับโค้ดนี้นะทุกคนก็โค้ดสามร้อยคนนะครับโค้ดนี้ก็หนึ่งร้อยเครดิตกันเลยนะครับแบบใช้แบบฟรีๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันแบบจริงๆเลยนะครับเป็นเติมโค้ดนะครับทุกคนโอเคนะครับแล้วเราก็กรอกโค้ดตามที่ผมบอกเลยนะครับนี่เลยทำรายการโอเคครับเติมโค้ดเรียบร้อยแล้วครับโค้ดหนึ่งร้อย point แบบนี้เลยฟรีๆนะครับตอนนี้นะครับถ้าผมรีปุ๊บ point ก็จะเพิ่มมาเป็นเจ็ดร้อย point แบบนี้เลยนะครับทุกคน กลับสู่หน้าหลักกันต่อเลยนะครับโอเคนะครับเป็นส่วนด้านครั้งนี้นะครับผมมันก็จะมีส่วนด้านท่าทางปักธง ไอ ดี คนรวยนะครับท่าเต้นปืนเลเวลเจ็ดนะครับสุ่ม ไอ ดี เทพนะครับเลือกได้สี่อย่างชุดไฮไลท์ อาร์ ยู โอ เค ปโตเซนโซและสุ่มเพชรคูณสองลุ้นรับ ห้าแสน เพชรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มเป็นท่าทางปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับอ่ะก็ของนะครับในนี้ก็จะมีเอ่อเป็นทางด้านเอ่อเงินนะครับห้าบาทถึงสามสิบแล้วก็หกสิบแปดเพชร หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับแล้วก็เป็นเอ่ออะไรเนี่ยท่า เอ เค นะครับแล้วก็มีท่าทางสกาเมกาโลดอนนะครับแล้วก็ท่า เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ท่าซองเขียวนะครับแล้วก็หมื่นเพชรนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มกันเลยนะครับไปสุ่มครั้งละยี่สิบ point ยังไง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  เฮ้ยทุกคนผมได้เหรียญว่ะ เอาเรื่องไปครับครั้งถัดไป เฮ้ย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 โอ้โหทุกคนเกือบแล้วเกือบได้หมื่นเพชรนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับถึงสามสิบ point เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาต่อกันเลยครั้งที่สามนะครับตอนนี้ point ผมก็คงเหลือหกร้อยแปดสิบสาม point ก็คือแทบไม่ลดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะกดกันเลย ปึ๊บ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  เฮ้ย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 ท่า เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ย เราได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเอารหัสกันเลยนะครับอ่าทุกคนเห็นรหัสป้ารหัสก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า โอเคนะครับทุกคนก็เข้ารหัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้จริงนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้านะครับใครอยากได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเข้าสู่ช่อง God Gamer C นะครับเป็นส่วนด้านคลิปวันนี้นะครับผมก็จะแบบพามาดูส่วนด้านกิจกรรมภายในเกมนะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวันนี้ก็อาจจะเปิดกล้องแบบหล่อเท่เหล่ท่อนะครับแบบ คือมันจะหล่อเกินไปอันนี้ก็ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะทุกคนเห็นปะ เยสมันเอาเกินอ่ะก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเป็นส่วนด้านตู้ อีโว นะครับมาใหม่เลยนะครับจะอยู่ในทางด้านในเกมนี้เลยนะครับเห็นปะเป็นเซตแบบประมาณนี้เลยเซตเอ่อแพ็คแพ็คคิสปาร์กนะครับนะก็เห็นไหมเป็นแบบคิสปาร์กแกมมานะครับอันนี้ก็คือแบบประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมก็ มีเซตสามอันเจ็ดโทเอ้ยเอ่อสามพิมพ์เขียวเจ็ดลูกแก้วนะครับก็จะเป็นเซตม่วงแล้วก็เซตแดง แต่ผมว่าเซตแดงอ่ะเฟี้ยวสุดนะเอาแบบจากสาระเลย นะจริงๆนะครับ อืมเซตแดงมันน่าแบบอลังการนะเซตแดงใช้ลูกแก้วห้าแล้วก็พิมพ์เขียวสองนะครับแล้วก็เซตสีฟ้า เอ็ม เจ เนี่ยก็สามลูกแก้วพิมพ์เขียวหนึ่งแล้วก็เออส่วนด้านสีเหลืองนะครับ Yellow นะครับหรือว่าเป็น Pack Spark Lightning นะครับก็จะใช้สองลูกแก้วแล้วก็หนึ่งพิมพ์เขียวนะครับอืมแล้วก็อันนี้ก็อะไรเนี่ยอันเก่านะเอามาแลกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยอันนี้สุ่มครั้งละสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ Let's go this ตูรุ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 เอ้ยเออไม่ได้ทุกคน ยังไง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  อย่างนี้แหละอืม เป็นไงล่ะอย่างนี้แหละครับผม ครั้งที่ ต่อไป Let's go let's go เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ผมว่าเกิน คนดูโอ้โหคือมันไม่ใช่แล้วแหละ คือผมสุ่ม อีโว อ่ะคือผมไม่เคยได้เลยนะจริงๆเอาแบบสาระเลยอ่ะคือได้แต่ลูกแก้วอ่ะ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับอืม หมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับผม จะดูว่ามันออกง่ายหรือเปล่า เนี่ยออกง่าย ทุกคนคือมันไม่ออกให้ผมเลยอ่ะหมดไปพันเพชรแล้ว เฮ้ยออก ทุกคนสูตรสูตรได้สูตร ผมได้สูตรแล้ว คือกดหนึ่งครั้งคือได้เออ เอ็ม เจ ได้ไหมวะเหลือนี้อ่ะไปสักหน่อยไป ไปไปไป เฮ้ยทุกคนคือแบบใกล้มากอ่ะหนึ่งครั้งอ่ะไป ไป let's go โอ้โหทุกคนแบบใกล้สุดแนะนำหนึ่งครั้งจริง ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเอาเซตฟ้าเลยละกันเซตเหลืองเซตไหนดีทุกคนไปคิดสิ เซตฟ้าดีกว่าผมชอบสีฟ้าด้วยไปแรกเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเห็นปะแพ็คคิวสปาร์คนะครับก็เปิดแล้วก็สวมใส่นะครับเห็นปะทุกคน โคตรจะเท่อะคือแบบเกินมนุษย์มานะคือแบบ พี จี อ่ะ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เห็นปะ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแบบเซตเหมือนแบบอยู่ในเอ่อเก็บถังขยะอยู่อะอะไรประมาณนั้นอ่ะเฮ้ยลองเล่นทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากไว้เจอคลิปหน้าถ้าหากใครที่ชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเจอคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับผม